อานิ ภิกขเว ทานานิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพานีติ บัดนี้จักได้แสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ คือวันกำหนดให้เป็นที่แสดงธรรม และรับฟังพระธรรมเทศนา ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เพื่อสนองกุศลเจตนา และเพิ่มพูนสติปัญญา ของท่าน สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สืบต่อไป พระธรรมเทศนาที่จะแสดงณบัดนี้ จักพรรณนาความ ในปัญจอภิณหปัจจเวกขณกถา ว่าด้วยความที่ควรพินิจ พิจารณาในทุกๆวัน ห้าสถาน ตามกระแสพระบาลีพุทธภาษิตบรรหาร ที่ได้สาธก ยกไว้ณเบื้องต้นนั้น มีความว่า ภิกษุทั้งหลาย ฐานะคือสถานห้าประการเหล่านี้ อันสตรีบุรุษคฤหัสถ์และบรรพชิต พึงพินิจพิจารณาทุกๆวัน สถานที่หนึ่ง อันสตรีบุรุษ คฤหัสถ์บรรพชิต พึงพินิจพิจารณาทุกๆวันว่า เราเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ สถานที่สองว่า เราเป็นผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ สถานที่สามว่า เราเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สถานที่สี่ว่า เรามีอัน จะต้องพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งปวง สถานที่ห้าว่า เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ไม่ว่าดีหรือชั่ว จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น ดังนี้ สมควรที่สตรีบุรุษคฤหัสถ์บรรพชิต จะพึงพินิจพิจารณา คำนึงในทุกๆวัน ให้ญาณปรีชารู้แน่แก่ใจว่า จะต้องเป็นเช่นนั้นจริง และเกิดความสังเวชและสลดใจ ด้วยการพินิจพิจารณาย้อนหลัง ตั้งแต่ครั้งเรายังเยาว์วัย คือแรกจำความได้ จนถึงวันที่กำหนดพินิจพิจารณา ในระหว่างระยะกาลนานเท่านั้น ร่างกายแก่แปรมาแล้วเท่าใด เพราะตั้งแต่แรกเกิดมา ก็ยังมีร่างกาย อันอ่อนนอนอยู่ในเบาะ ครั้นกาลล่วงไปล่วงไป ก็แก่ขึ้นแก่ขึ้น จนคลานได้ยืนได้เดินได้และวิ่งได้ เป็นเด็กที่มีขนาดกลางขนาดใหญ่บ้าง ตั้งอยู่ในปฐมวัย กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว ครั้นล่วงปฐมวัยแล้ว ก็ย่างเข้ามัชฌิมวัย คือท่ามกลางอายุไข ครั้นล่วงถึงปัจฉิมวัยที่สุดท้าย ทรวดทรงสันฐานอันใด ที่เคยสดใสสวยสดงดงาม ทรวดทรงสันฐานอันนั้น ก็เป็นอันตรธานสูญหาย ร่างกายก็กลับวิการแปรเปลี่ยนไปสิ้น เช่นนี้ มีฟันหลุดผมหงอก ตามืดหูตึง จิตใจฟั่นเฟือนและหลงไหล กำลังกายที่เคยแข็งแรงสมบูรณ์ ก็เสื่อมถอยน้อยลงไป เมื่อเทียบเคียงรูปกาย ซึ่งได้ผ่านมาในวัยนั้นๆแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า จะเป็นเช่นนี้เพราะความแก่ชักให้แปรมา เปรียบเหมือนดอกไม้ เมื่อแรกก็ยังเล็กอ่อนตูมอยู่ ครั้นกาลล่วงไปล่วงไป ก็แก่ขึ้นแก่ขึ้น จนถึงแย้มและบาน กำลังเป็นที่ต้องการปรารถนาชื่นตาชื่นใจ ของคนทั้งหลาย ครั้นแล้วก็ร่วงโรยเหี่ยวแห้งไป ไม่คงสดใสสวยสดงดงามตามเดิมได้ ข้อนี้เป็นฉันใด รูปร่างกายนี้ก็เป็นฉันนั้น จำเดิมแต่ตอนต้น ก็อ่อนความแก่ชักให้แปรมา จนถึงปฐมวัยกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว บริบูรณ์ด้วยชวีวันทรวดทรงสันฐาน เปรียบอาการเหมือนดอกไม้ที่กำลังแย้มและบานเต็มที่ ครั้นแล้ว ก็มีแต่จะทรุดโทรมเสีย ทรุดโทรมโรยลาค่ำคาไป ความแก่นี้ไม่เป็นที่ปรารถนาชอบใจของใครเลย คนทั่วๆไป อยากแต่จะเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอ ถึงอย่างนั้น ก็ไม่ได้สมปรารถนา เมื่อเกิดญาณปรีชารู้อย่างนี้แล้ว ก็พึงพินิจพิจารณาว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ยังความสังเวช ให้เกิดในสังขารร่างกายที่ต้องเป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดา อันหนึ่งพึงพินิจพิจารณากายนี้ ไม่ตั้งอยู่ได้ในความสุขเป็นนิจตลอดกาล ต้องบริหารรักษา ด้วยการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถ เช่น เดินยืนนั่งนอนเมื่อแก้เมื่อยขัด เสพข้าวเสพน้ำเพื่อบำบัดความหิวกระหาย แสวงหาอุบายระงับความเย็นความร้อนอยู่เสมอ ถ้าว่า จะสำเร็จอิริยาบถอันใดอันหนึ่ง แต่อย่างเดียวหรือมากแต่ไม่ครบ ก็จะเกิดความเมื่อยขบเห็นได้ในทันที หรือถ้า ไม่เสพข้าวเสพน้ำ ปล่อยให้ล่วงล้ำเลยเวลาไป ก็จะเกิดความหิวกระหายขึ้นมาได้ ไม่แสวงหาอุบายระงับความร้อนความเย็น เราก็จะทนไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้จะเห็นได้ว่า ร่างกายมีพยาธิเบียดเบียนอยู่เป็นนิจ ไม่ต้องกล่าวถึงโรคภายในหรือภายนอก ซึ่งเกิดมีการบางข่าวบางสมัย ที่เรียกว่าเจ็บไข้ เพราะโรคนั้น เกิดขึ้นเมื่อใดก็รู้ได้ชัดว่าเจ็บ แม้ความเจ็บนี้ก็ไม่เป็นที่ปรารถนาของผู้ใด เราทั้งหลายอยากแต่จะให้เป็นคนที่ไม่มีโรคเป็นนิจ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้สมปรารถนา เมื่อเกิดญาณปรีชารู้อย่างนี้แล้ว ก็พึงพิจารณาว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ยังความสังเวชให้เกิดในสังขารร่างกายที่ต้องเป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดา อนึ่ง พึงพิจารณาถึงคน ที่ตนรู้จัก ซึ่งตายล่วงๆไป ในคนเหล่านั้น บางคนก็ตายเสียตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็ก บางคนก็ตายเสียตั้งแต่ในคราวมัชฌิมวัยท่ามกลางอายุขัย บางคนก็อยู่มาได้ จนถึงปัจฉิมวัยที่สุดอายุของตน ถึงอย่างนั้นก็ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ต้องตายเหมือนกันหมด เกิดมาเท่าใดก็ตายเท่านั้น เขาเป็นฉันใดเราก็เป็นฉันเดียวกัน และคนเรา จะตายเมื่อไหร่นั้นก็ไม่สามารถรู้ได้ เพราะประกอบด้วยอันตรายมากมายทั้งภายในทั้งภายนอก เปรียบเหมือนดวงไฟ ที่บุคคลจุดตามไว้ในที่แจ้ง เมื่อลมพัดมา แรงในแปดทิศ แต่ทิศใดทิศหนึ่ง ถ้าทนลมไม่ได้ก็พลันดับ หรือแม้ว่าถ้าลมไม่พัดมา แต่มีเชื้อมีไส้และน้ำมันเป็นต้นหมดลง ก็จะดับไปเอง ข้อนี้เป็นฉันใด ชีวิตเราท่านทั้งหลายที่เกิดมาแล้ว ก็เป็นฉันนั้น ประกอบด้วยอันตรายทั้งภายในภายนอกเป็นอันมาก ยากที่จะพรรณนา อันตรายภายนอกเป็นต้นว่า ต้องโดนประหารแต่ผู้อื่นก็ดี สัตว์มีพิษกัดก็ดี ตกจากที่สูงมีต้นไม้และภูเขาเป็นต้นก็ดี และต้องอันตรายที่มีมาแต่เหตุภายนอกอื่นๆอีกมากมาย อันตรายภายในเป็นต้นว่า ธาตุทั้งสี่นั้น มีการแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ไม่สม่ำเสมอตลอดไป ยิ่งขึ้นหรือหย่อนลง ทำให้เกิดโรคลงท้องก็ดี จุกเสียดก็ดี โรคอื่นๆอีกก็ดี เมื่อทนอันตรายเหล่านี้ไม่ได้ ชีวิตก็ย่อมดับไป หรือเมื่ออันตรายภายในภายนอกไม่มีมา หรือมีมาแต่แก้ไขเยียวยาไว้ได้ ถึงอย่างนั้น เมื่อวันคืนทั้งหลายล่วงไปล่วงไป ไม่ใช่ว่าจะล่วงไปแต่วันคืนเท่านั้น ชีวิตเราทั้งหลายก็เช่นกัน ก็ย่อมสิ้นไปหมดไปตามวันคืนที่ล่วงไปนั้น ทุกวันเวลาเมื่อชีวิต อินทรีย์สำหรับเลี้ยงรักษารูปร่างกาย กับทั้งจิตใจให้เป็นอยู่ได้สิ้นแล้ว ก็พลันถึงความตาย จะตายเร็วตายช้าตายก่อนตายหลังนั้น เอาอะไรมาเป็นประมาณไม่ได้ ไม่ตายคราวนี้ก็ตายคราวหน้า จะอยู่กันไปอย่างนี้ไม่ต้องตายไม่ได้เลย เมื่อเกิดญาณปรีชารู้ว่า เราจะต้องตายเป็นแน่แท้ และจะตายเมื่อไรก็รู้ไม่ได้อย่างนี้แล้ว ก็พึงพิจารณาว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ยังความสังเวชให้เกิด ในสังขารร่างกายที่ต้องเป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดา อันหนึ่ง พึงพิจารณาคนทั้งหลายที่ตายไปแล้วไปแล้ว คนเหล่านั้นจำต้องละทิ้งพัสดุ ทั้งที่มีวิญญาณและหาวิญญาณไม่ได้ ที่กำหนดหวงแหนไว้เป็นของตนทั้งหมด จะนำเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดติดตัวไป ไม่ได้แม้แต่สักสิ่งเดียว ของทั้งปวงนั้น คนอื่นย่อมถือเอาเป็นของเขา ด้วยแบ่งสรรปันส่วนตามความพร้อมเพรียง หรือแย่งชิงถือเอาด้วยพลการ แม้คนอื่นนั้นอีกเล่า เขาก็จำต้องละทิ้งพัสดุนั้นๆเมื่อทำลายขันธ์สิ้นชีวิตเหมือนกัน พัสดุทั้งปวงนั้นชื่อว่าเป็นของกลาง เป็นของสำหรับแผ่นดินนี้ ไม่มีผู้ใดมั่งมีหรือเข็ญใจ จะนำเอาติดตัวไปไม่ได้ เป็นเพียงอาศัยบริโภคใช้สอยกันไป ในชั่วชีวิตหนึ่งซึ่งเกิดมา เขาเป็นฉันใดเราก็จักเป็นฉันนั้น ข้อนี้กำหนดด้วยระยะกาลนานที่สุด ถ้าวิบัติมีมาแล้วไซ แม้ยังไม่ทันถึงสิ้นชีวิต พัสดุนั้นๆก็ย่อมวิปริตแปรผันอันตรธาน สิ้นสูญไปก่อนบ้าง ตนเองต้องพลัดพรากไปจากพัสดุนั้นๆบ้าง ไม่สามารถจะปกครองป้องกัน รักษาไว้ได้ แม้แต่ในชั่วชีวิตที่ยังอยู่ เมื่อเกิดญาณความรู้ว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจอย่างนี้แล้ว ก็พึงพิจารณาว่า เรามีอันจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวง ไม่ล่วงพ้นไปได้ ยังความสังเวชให้เกิดในความเป็นไป แห่งสังขารทั้งหลายที่ต้องเป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดา อันหนึ่งพึงพิจารณาถึงสุจริตทุจริต กันทั้งผล และคนผู้ประพฤติสุจริตทุจริตนั้นด้วยปัญญา ก็จะเห็นได้ว่า สุจริตความประพฤติดีมีผลเป็นสุข ผู้ประพฤติสุจริตนั้น ย่อมได้รับความสุขกายสุขใจ ทุจริตความประพฤติชั่วมีผลเป็นทุกข์ ผู้ประพฤติทุจริตนั้น ย่อมได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจ เพราะเห็นปรากฏอยู่ด้วยในตาทราบอยู่ด้วยหูว่า คนที่เขาได้ดีตั้งอยู่ในความสุข ไม่เสวยทุกข์ร้อนใจ ก็เพราะเขาประพฤติดี หรือบางคราวเราเองก็ดีผู้อื่นก็ดี ได้ดีได้ชั่ว ด้วยไม่ปรากฏว่ามีมาเพราะเหตุอะไร ดีชั่วที่ได้นั้นเป็นผลของสิ่งใดก็ไม่ทราบ ถึงอย่างนั้นก็ควรเข้าใจว่า ได้ดีเพราะประพฤติดีได้ชั่วเพราะประพฤติชั่ว ถ้าหากเราแลไม่เห็นความเข้าใจเช่นนี้เป็นเหตุ ให้ประพฤติดีแล้วได้รับผลของความดี ข้อที่เข้าใจอย่างนี้เป็นความชอบกว่า ที่จะถือว่าจะดีก็ดีเองจะชั่วก็ชั่วเอง เพราะการถืออย่างนี้เป็นเหตุชักพา ให้ประพฤติเหินห่างจากความดีความชอบ ให้ประพฤติแต่ความชั่วช้าเสียหาย แล้วได้รับผลร้ายของความชั่วนั้น เมื่อเกิดญาณความรู้ว่า เราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้แล้ว ก็พึงพิจารณาว่า เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ไม่ว่าดีหรือชั่ว จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นดังนี้ ยังความสังเวชให้เกิดในการทำบาป เราต้องได้ผลเป็นแน่นอน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นอำนาจประโยชน์อะไร จึงตรัสสอนให้หมั่นพิจารณาเนืองๆในสถานทั้งห้านี้เล่า ก็เพราะว่า ความเมาสามประการนี้ คือเมาในความเยาว์วัย ว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ เมาว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เมาในชีวิตว่ายังห่างจากความตาย และความห่วงใยอะไรในของรัก ชักให้ประมาทขาดสติละเริงใจ ลืมคิดถึงตนที่ตกอยู่ในวิสัย ของความแก่ความเจ็บและความตาย ไม่ขวนขวายที่จะบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี ซึ่งจะเป็นที่พึ่งของตนในปัจจุบันและภายภาคหน้า นึกจะประพฤติอย่างใดก็ประพฤติไปตามใจปรารถนา ไม่เลือกว่าจะเป็นสุจริตหรือทุจริต ไม่คิดว่าเป็นความดีหรือความชั่ว เอาแต่ใจของตัวเองเป็นประมาณ เมื่อประพฤติทุจริตเพราะอาศัยความเมาทั้งสามประการนี้ และความห่วงใยอะไรนั้นเป็นเหตุอยู่อย่างนี้ เมื่อใดทุจริตที่ตนประพฤติไว้นั้นได้ช่องให้ผล เมื่อนั้นตนจะต้องเสวยทุกขโทมนัส ซึ่งเป็นผลของทุจริตนั้นทันตาเห็น เมื่อทุจริตนั้นยังไม่ได้ช่องให้ผล ก็จะเป็นประหนึ่งเงาติดตามตนไป คอยเผาลนจิตใจให้ได้ความเร่าร้อนอยู่เป็นนิจ เมื่อมาพินิจพิจารณาเป็นเนืองๆในสถานที่หนึ่งว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ก็จะละความเมาในเยาว์วัยว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาว อันเป็นเหตุให้ประพฤติทุจริตเสียให้สิ้นได้ หรือทำให้ลดน้อยเบาบางลง เมื่อมาพินิจพิจารณาเนืองๆในสถานที่สองว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ก็จะละความเมาว่าไม่มีโรค อันเป็นเหตุให้ประพฤติทุจริตเสียให้สิ้นลง หรือทำให้ลดน้อยเบาบางลงได้ เมื่อมาพิจารณาเนืองๆในสถานที่สามว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ก็จะละความเมาในชีวิตว่ายังห่างจากความตาย อันเป็นเหตุให้ประพฤติทุจริตเสียให้สิ้นได้ หรือทำให้ลดน้อยเบาบางลง เมื่อมาพิจารณาเนืองๆในสถานที่สี่ว่า เรามีอันจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวง <coughs> ก็จะละความห่วงใยอาลัยในของรักทั้งหลาย อันเป็นเหตุให้ประพฤติทุจริตเสียให้สิ้นได้ หรือทำให้ลดน้อยเบาบางลง เมื่อมาพิจารณาเนืองๆในสถานที่ห้าว่า เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ก็จะละทุจริตความประพฤติชั่วเสียให้สิ้นได้ หรือทำให้ลดน้อยเบาบางลง เพราะกลัวจะตามให้ผลในปัจจุบันและภายภาคหน้า ตั้งใจแสวงหาความดีความชอบ ประกอบแต่ส่วนสุจริตไว้เป็นที่พึ่งของตน เปรียบเหมือนคนจะเดินทางไกล ต้องเตรียมหาเสบียงเครื่องเลี้ยงตนในหนทางติดตัวไป เมื่อใดสุจริตที่ตนประพฤตินั้นได้ช่องให้ผล เมื่อนั้นตนก็จะเสวยสุขโสมนัส ซึ่งผลของสุจริตนั้นทันตาเห็น เมื่อสุจริตนั้นยังไม่ได้ช่องให้ผล ก็จะเป็นประหนึ่งเงาติดตามตน คอยอำนวยสุขกายสบายใจอยู่เป็นนิจ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นอำนาจประโยชน์อย่างนี้ จึงตรัสสอนให้สตรีบุรุษคฤหัสถ์และบรรพชิต หมั่นพินิจพิจารณาสถานทั้งห้านั้นเนืองๆ อันหนึ่งการที่ทรงสอนให้พิจารณา ในอภิณหปัจจเวกขณะห้าอย่าง ดังนี้ ดังพรรณนามานี้ ชื่อว่า ทรงสอนในกัมมัสสกตายาน คือให้รู้ความที่สัตว์บุคคล มีกรรมคือบุญบาปที่ทำ ของตนอย่างหนึ่ง ชื่อว่าทรงสอนให้เห็นสังขาร ซึ่งสมมุติว่าคนว่าสัตว์ เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วดับไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยปริยายอย่างหนึ่ง ที่ชื่อว่าทรงสอนให้เห็นสังขาร ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยปริยายนั้น ก็เพราะเมื่อบุคคลมาพิจารณาในสถานสี่อย่าง ข้างต้นด้วยปัญญา ก่อนจะเห็นชัดว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เพราะความแก่ชักให้แปรไปทุกที เกิดมีขึ้นแล้วก็ดับไปตายไป ต้องพลัดพรากจากสิ่งทั้งหลาย ซึ่งเป็นของรักของชอบใจทั้งปวง ไม่ล่วงพ้นไปได้ สังขารทั้งหลายนั้นเป็นทุกข์ เพราะพยาธิความเจ็บไข้เบียดเบียน บีบคั้นอยู่มาก ยากที่จะทนทาน สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา เพราะไม่เป็นไปในอำนาจปรารถนา เหตุว่าความตาย ความเจ็บ ความแก่ และพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลาย ไม่เป็นที่ปรารถนาของผู้ใด ไม่มีใครอยากขอพบขอเห็น ล้วนแล้วอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอ อยากให้อยู่สุขสบาย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน อยากให้ดำรงคงอยู่ไม่รู้จักตาย ถึงหากว่าจะต้องตาย ก็ขอให้มีชีวิตอยู่ไปได้นานๆสักหน่อย ซึ่งที่แท้ก็ไม่อยากตายเลย อยากให้ของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวง อย่าพิบัติแปรผัน ตนเองเล่าก็ขอให้ได้เฝ้าอยู่ดูแลปกครองของนั้นเสมอไป เมื่อบุคคลปรารถนาอย่างใดอย่างใด สังขารก็ไม่ยอมเป็นไปตามความปรารถนาอย่างนั้นอย่างนั้น วิปริตแปรผันไปตามความจริงทุกสิ่งทุกประการ เพราะฉะนั้น สังขารทั้งหลายจึงเป็นอนัตตา ไม่มีอำนาจที่จะบังคับบัญชา ไม่น่ายึดถือโดยประการทั้งปวง ปัญจอภิณหปัจจเวกขณกถา พรรณนาความจริงที่พินิจพิจารณาทุกๆวัน5อย่าง ล้วนเป็นทางให้เกิดสติมั่นคง ดำรงอยู่ในสุจริตธรรมสัมมาปฏิบัติ เพราะทราบชัดตามความเป็นจริงของสังขาร และคติธรรมดาว่าเป็นฉันใด แล้วไม่มัวเมาประมาทเข้าใจชัดในเรื่องกรรมและผลของกรรมนั้น พระธรรมเทศนา ในปัญจอภิณหปัจจเวกขณกถา มีอรรถาธิบายดังที่ได้แสดงมา พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังบะลัง